คิดแนวใดครับกับการเปลี่ยนแปลงจาก อดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับเกี่ยวกับสังคมเราเนี่ยครับสังคมหมู่บ้านเราเนี่ย
เปลี่ยนแปลงเบิดซุแนว
เปลี่ยนแปลง
มันเป็นจั่งใดนี่ดีรึบ่ดี
ก็อันดีเป็นบางอย่างเนาะ ก็บ่ดีเป็นบางอย่างมันบ่คือเก่าคือหลัง
ตอนสมัยยายอยู่นี่มันเป็นแบบไหนครับ
โอ้ยยายอยู่นี่ ยายก็ว่าดีอีหลีนั่นล่ะเกิดมาก็ได้76 77ปีใหม่นี่เนาะยายก็ได้
แล้วประเพณีสมัยก่อนยายเฮ็ดอิสังนะครับ
ดำไร่ดำนาน่ะเนาะเดี๋ยวนี้เฮ็ดนาซิ่ง <laughs> เดี๋ยววานเนาะ
น่าสิ่งเลยครับ
แต่กี้เฮาก็ไถเอาดำเอาควายไถตัวนี้ใส่แต่รถ อันแต่กี้ยายเป็นเด็กน้อยจั่งซี้ พ่อแม่นี่ตำผ้าขาวออกมาผ้าเฮาเข็นเอาเนี่ย อันเอาอีหยังยัด ยัดมัด มัดดีๆเอาไปย้อม ย้อมมันแห้งแล้วเอามาเคยออกเป็นลายดิ <laughs> ลายสมัยตะกี้ <laughs> มันคือลายซุมื้อนี้
ถามว่า เศรษฐกิจสมัยก่อนเป็นยังไงครับแล้วก็มาจนถึงทุกวันนี้
ที่ของบ้านเฮา
จากสมัยแต่ก่อน
เปลี่ยนแปลงจั่งใดล่ะติ เว้าแต่ก่อนมันก็เศรษฐกิจแต่ก่อนมันก็บ่คือกับซุมื้อเนาะสมัยแต่ก่อนบ้านเฮามันก็อยู่แบบพื้นบ้าน แต่บ่มหาลัย อยู่แบบพื้นบ้าน แต่ว่าบ่มีเงินก็อยู่ได้ แต่ก่อน บ่มีเงินก็อยู่ได้เดะมันมีหม้องหาอยู่หากินเนาะในโคกหม้องหาลัยสารคามเฮาแต่ก่อนโคกไทบ้านขามเรียงอะไรอาศัยกินอยู่ในโคกนี่ หน้าแล้งก็ไปหาผักหวานผักหยังในนี่ หานำ สาบผักหยังหากินในบ้านในโคกได้แต่ก่อนมันก็บ่เป็นจั่งซี้ ทุกมื้อมันต้อง คือมหาลัยมาตั้งก็เปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจมันก็ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงคนเราก็ต้องขยันกว่าเก่า คือทุกมื้อนี้แต่ก่อนนี่เด็กน้อยบ่จักร้านเกมเดะ มาแต่โรงเรียนก็แล่นลงทุ่งลงท่าไปหากินจากธรรมชาติซุมื้อเด็กน้อยซุมื้อลงมาแล้วโรงเรียนอยากเข้าแต่ร้านเกมมันบ่คือเก่า บ่คือสมัยแต่กี้เราดอกสมัยแต่กี้แบบว่าอยู่แบบพื้นบ้าน
แล้วพวกวัฒนธรรมประเพณีต่างๆครับที่
วัฒนธรรม
การเปลี่ยนแปลง
คือ
งานบุญ
บ่มีการเปลี่ยนแปลงตามประเพณีฮีต12คอง14เฮ็ดคือเก่า
อยู่ อ๋อ
ฮอดเดือน 3 บุญพระชีเดือน 4บุญผะเหวดเดือน 5บุญสงกรานต์เดือน 6บุญบั้งไฟเดือน 7ก็ว่ากันไปคือเก่า คือประเพณีก็ยังรักษาประเพณีได้คือเก่า บ่คือว่า เฮาก็ต้องพาไทบ้านเฮ็ดรักษาประเพณี
ไปทางสังคมนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงการปกครองอย่างประมาณ
การเปลี่ยนแปลงการสังคม
เปลี่ยนจาก
คือสังคมมันก็ บ่คือเก่าปานใดสังคมก็การเปลี่ยนแปลงเนี่ยแต่พอมหาวิทยาลัยเข้ามาอยู่นี่แม่นบ่ล่ะ มีนิสิตนักศึกษาเด็กน้อยอยากเรียนเด้ ใส่ ใส่สเกิร์ตเป็นสิ่งที่บ่ดีมันบ่เฮาบ่ได้บอกมันดอกมันเรียนได้ปั๊บ สิ่งดีๆนี่มันบอกจั่งใดมันก็เอาฟังยากสิ่งที่บ่ดีมันเห็นจำปั๊บเสียเดียวเห็นนิสิตนักศึกษาใส่มาหรือซ้อนกันเป็นคู่เป็นคู่มามันจำได้ปั๊บเลยเด็กน้อยมันแต่งตัวทรงผมมันแต่งมาปั๊บโลด ว่าแต่นั้นเฮาบ่ได้บอกมันเด้ เฮาสิสอนว่าต้องเฮ็ดไปจั่งซี้มันก็บ่ไปมันก็จำบ่ เฮาก็พยายาม สอนอยู่บ่เซาสอนพวกลูกบ้านสอนอยู่บ่เซา
ของขามเรียงนะครับว่าเป็นเศรษฐกิจกับสังคม ว่าตั้งแต่อดีต มาจนถึงปัจจุบันนี้ว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ การเปลี่ยนแปลงของมัน
โอ้ เปลี่ยนแปลงไปเยอะตั้งแต่มมสเข้ามาเนี่ยนะ ก็ประมาณนี้แหละ10 กว่าปีได้เปลี่ยนแปลงเยอะแต่ก่อนก็จะเป็นบ้านคล้ายๆบ้าน แบบบ้านนอกว่างั้นเนาะแถวนั้น ตั้งแต่มีมมสมาความเจริญเข้ามาเยอะนะ นี่แหละ ร้านค้าอะไรขึ้นเยอะหอพักก็ขึ้นเยอะเศรษฐกิจดี มีคนมาค้าขายทำมาค้าขายเยอะ แต่ว่าเรื่อง สังคมนี่ก็คนแปลกหน้ามาอยู่เยอะ ก็ก่อให้เกิดอาชญากรรมมั่งลักขโมยอย่างนี้มั่ง ปัญหายาเสพติดอะไรก็ตามมาเยอะอยู่ แต่ก่อนจะเป็นทุ่งนาใช่ไหมเยอะเดี๋ยวนี้ที่ทางเขาขายเยอะสร้างเป็นตึกขึ้นเยอะเลย เห็นไหมตามโน่น ตามออกไปตามทุ่งนา ตึกราบ้านช่องขึ้นเยอะเศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงเยอะแหละ ก็ถ้าเทียบก็ จะคล้ายๆสังคมเมือง ใช่ไหม ถ้าจะถามความคิดเห็น มันก็มีทั้งผลดีผลเสีย ที่เกิดขึ้น ผลดีก็ก่อให้เกิดงาน แก่คนในชุมชนผลเสียก็อย่างว่า ปัญหา ขโมยปัญหายาเสพติดปัญหา นี่แหละ ปัญหาความแออัดอะไรเกิดขึ้นน้ำไฟอะไรไม่สะดวกขยะมันก็ตามมา บางครั้งก็เก็บไม่ทันขยะก็ล้นเมือง อาชีพหลักก็รับจ้างค้าขายทั่วไป แล้วก็เกิดผลดีแก่ชุมชนนะ ถ้าพูดถึง ก็ดีแล้วล่ะ
แล้วร้านค้าส่วนใหญ่นี่เป็น คนในชุมชนหรือว่าเป็นประชากรที่แฝงเข้ามา
ประชากรที่แฝงเข้ามานะคนอื่นมาทำมาค้าขายส่วนคนในพื้นที่ก็จะมีเฉพาะในหมู่บ้านนี้คนในพื้นที่ร้านค้าแต่อยู่ข้างนอกเซเว่นโลตัสพวกร้านค้าต่างๆมินิมาร์ทนี้ก็มีแต่คนอื่นมาอยู่ เขาจะมาสร้างหอพักก่อนใช่ไหมล่ะแล้วเขาก็จะสร้างมินิมาร์ท
เอาให้ถามเนี่ยสามคนนี่แหละแตะกอนเนาะ คนเฮ็ดงานอยู่บ้านแม่นบ่แม่นบ่แต่ก่อนเดี๋ยวนี้คนไปเฮ็ดงานในเมืองหลายบ่ หลายกว่าเก่าบ่หลายกว่าเก่าแม่นบ่
แม่แล้วครับ
แต่ก่อนนากับคนเฮ็ดหลายคุมื้อนี้บ่ค่อยเฮ็ดแม่นบ่กลับไปเฮ็ดงานในเมือง
บ่เฮ็ดสิกินของได้แล้ว
แม่นอยู่ เจ้าก็ได้ อันโตให้จื้อชื่อตัวไว้เด้อวีรพัฒน์นี่
วีรพัฒน์
ให้ถามแบบรวมๆซื่อๆแม่นอยู่เขาก็เฮ็ดอยู่เขาเฮ็ดหน่อยลง
เออ
หน้ามันก็เป็นเฮียนเบิดแล้วแม่นบ่ ส่วนมากเป็นหอ
เด็กน้อยป
ดี
เด็กน้อยป.6
ไปให้กระโจก
ไอ้ดีบ่มีมอมาใกล้บ้านขามเรียงนี่ดีบ่ คิดว่าดีบ่
ดี
ดีเท่าใด
ดีหมองเลย
ได้ บ่ในความรู้สึกนะดีเท่าใดเดี๋ยวสิถามว่ามันบ่ดีจังไสอีกตัวจังตอบอันบ่ดีน่ะ เออเอาถามมันดีก่อน
ดีก่อน
ดีเท่าใด ตอบมาเลยตามความเข้าใจ
ดีไร
จังใดแนวกินหลายบ่ อ๋อ มองเที่ยวก็หลายเนาะ จังซี่วะ เอาแนวบ่ดีเอาแนวบ่ดีมาเนี่ยเอาตามความเข้าใจเลย